สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารใบนี้นะเป็นการบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่มีชีวิตใหม่อะไรที่ร้ายๆกำลังจะผ่านพ้นไปอะไรที่มันอึดอัดคับข้องใจมันจะค่อยๆคลายค่อยๆดีขึ้นหรือบางท่านได้ย้ายงานใหม่แล้วงานอันนี้มันจะเป็นงานที่คุณจะมีความรู้สึกว่าฝากผีฝากไข้ไว้ได้นับจากวันนี้ไปเนี่ยจะเริ่มปลดล็อกขึ้นเรื่อยๆปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะมีแนวทางแก้ไขเกิดขึ้นมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะพระพรหมเนาะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา4อย่างเนี้ยอยู่ที่เราเลือกใช้ครูบาอาจารย์อาจกำลังจะบอกคุณว่าอะไรที่บางทีมันหนักเกินไปอะวิธีการคือบางทีคือปล่อยคือวางอุเบกขาอย่าไปสนใจวางใจให้เป็นจิตเป็นกลางแล้วทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณจะเจอทางออกดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันร้ายๆอะไรที่มันแย่ๆบางทีมันอาจจะแค่พลิก mindset มันอยู่ที่ตัวเราด้วยส่วนหนึ่งแล้วในเรื่องของดวงชะตามันจะพลิกฟื้นจะได้เจอหนทางอะไรใหม่ๆจะได้เริ่มต้นใหม่จะมีอะไรที่มันดีเกิดขึ้นนับจากนี้ไปแน่นอนค่ะสำหรับบางท่านที่สายมูไปไหว้พระพรหมเลยค่ะพระพรหมเอราวัณต่อมาในเรื่องการเงินของคนเกิดวันอังคารจะได้อะไรมาไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากอาจจะต้องชิงไหวชิงพริบเพื่อให้ได้เงินกระทองมาเช่นถ้าเป็นแม่ค้าอาจจะต้องมีโปรโมชั่นแล้วจะขายดีศึกษาหาความรู้และลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วคุณน่ะจะได้ฐานลูกค้าหรือการเงินใหม่ๆที่เข้ามาลองดูมันมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงได้บางคนไม่เคยยิง ad เลยลองยิง ad ดูมันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ปูทางให้ความสำเร็จในอนาคตคุณได้ในเรื่องของคนรอบตัวมาดีเลยเนี่ยต้นปริชาติถ้าบ้านไหนมีคนป่วยจะหายป่วยบางท่านอยากได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างจะมีความช่วยเหลือจากรอบทิศทางเข้ามาหาคนวันอังคารดูแล้วเนี่ยจากแนวโน้มของการที่3ใบนี้เกิดขึ้นมานะคุณจำเป็นต้องลองสิ่งใหม่แล้วทำด้วยความตั้งใจหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้การประชาสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาช่วยหาทีมงานหรือบางคนจ้างรีวิวจะสามารถช่วยให้ผ่านพ้นไปได้จะทำให้ดีขึ้นได้งานประจำคนในออฟฟิศจะรักกันดีคนที่ทำงานที่เคยทะเลาะกันที่เคยไม่ดีต่อกันจะหันกลับมาคุยกันจากนี้ไปคนเกิดวันอังคารน่าจะโฟลว์และสดใสขึ้นค่ะต่อมาบุตรบริวารเห็นไหมเป็นนารายณ์กวนเกษียณสมุทรที่ร้ายจะบรรเทาที่เบาจะเสื่อมหายสรรพกิจทั้งหลายจะประสิทธิเมหมายความว่าบุตรหลานบริวารลูกน้องที่ไม่ดีจะดีลูกน้องไม่ดีเลยทะเลาะเบาะแว้งมันลาออกไปเครียดหาลูกน้องมาทำงานไม่ได้จะมีคนมาทำงานให้บุตรหลานป่วยจะหายป่วยที่สำคัญจะมีเรื่องชื่นอกชื่นใจเกิดขึ้นใครที่มีบุตรยากมีโอกาสมีบุตรและได้อภิชาตบุตรด้วยแสดงความยินดีด้วยค่ะใบสรุปสยุมพร ลูกรักเทวดาอะไรมันจะปังขนาดนี้ ออกจาก safe zone ซะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ลองถามความคิดเห็นจากเพื่อนรอบข้าง เขาจะให้กำลังใจคุณแล้วเขาก็จะบอกวิธีของคุณ โชคลาภถือว่าดีเลย มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาได้ ดาวความรักมีเกณฑ์พ่อแง่แม่งอนนิดหน่อย เนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมถือว่าดีคนโสดอาจจะมีคนที่ถูกใจ ก็ให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนคนที่มีคู่ครองแล้วอย่างที่บอกอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆสุดท้ายจะกลับมาคืนดีกัน ถ้าเลิกกันไปแล้วจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่า เลขมงคลค่ะ852สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ